สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์อาชีพนะครับเราอยู่ในส่วนของใบงานที่เก้านะครับ ในส่วนของใบงานที่เก้าเนี่ยก็จะมี รายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้เราตั้งค่าในส่วนของ กระดาษของงานก่อนนะครับก็จะประกอบไปด้วย บนล่าง นะครับ สามจุดห้า เซนติเมตรซ้ายขวา สองจุดห้า เซนติเมตร กระดาษเป็น เอ สี่ แล้วก็กำหนดเป็นแนวนอน ฟอนต์เป็นไทยสารบัญนิวสิบหก นะครับแล้วก็ ในหัวข้อนะฮะจะมีการกำหนดระยะห่างระหว่างตัวอักษร สิบ พี ที ขนาด ยี่สิบ ขอบกระดาษนะครับ ก็ขนาด ยี่สิบ พี ที อันนี้ตัวใบงานของเรานะครับก็จะมี ขอบ ของกระดาษเป็นรูปเหมือนกับ อ่า น่าจะเป็นรูปเค้กนะฮะ อ่าแล้วก็จะมี หัวข้อเค้กกล้วยหอมนะครับมีซิมโบลนะครับซ้ายและขวา มีการแบ่งคอลัมน์นะครับคอลัมน์ซ้ายนะครับก็จะมีการทำเป็น ใส่สัญลักษณ์นะครับพร้อมกับการตั้งแท็บ นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นการใส่หัวข้อที่เป็นตัวเลขนะมีเส้น กั้นกลางของ คอลัมน์นะครับแล้วก็มีการใส่รูป background ด้านหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อเราเข้ามาใน Microsoft Word แล้วนะครับให้เราตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับโดยการ ไปที่ Layout นะครับแล้วก็ Page Setup ก็ ตั้งตามที่ โจทย์กำหนดนะครับก็คือซ้ายขวา สามจุดห้า บนล่าง สามจุดห้า ซ้ายขวา สองจุดห้า แล้วก็กระดาษ เอ สี่ แนวนอนนะฮะ บนล่าง สามจุดห้า ซ้ายขวา สองจุดห้า นะครับกำหนดเป็นแนวนอนแล้วก็กระดาษเป็น เอ สี่ นะครับ จากนั้นกำหนดฟอนต์เป็นไทยสารบัญนิวสิบหก นะครับ ไทยสารบัญนิวสิบหก นะครับ จากนั้นเราจะตรวจสอบการ ของตัวพารากราฟนะครับ ก็เราจะ set spacing นะฮะเป็นศูนย์นะครับ line ก็คือระยะห่างเป็นแบบ single นะครับ จากนั้นก็เราจะเริ่มพิมพ์ในส่วนของ ใบงานของเรานะครับ เค้กกล้วยหอมหอมนึ่ง อ่ะสมมุติว่าในที่นี้นะครับ เราได้พิมพ์ในส่วนของ ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเข้าสู่การ จัดรูปแบบเอกสารตาม ใบงานของเรานะครับ เริ่มต้นเราจะใส่กรอบของกระดาษก่อนนะครับ ก็ไปที่ Design Page Border นะครับ อยู่ที่ Page Border เลือก Art นะครับ เป็นรูป นี้ครับ จากนั้นกำหนดขนาดเป็น ยี่สิบ นะฮะกดโอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่ symbol ที่หัวข้อนะครับ โดยมีการจัดตำแหน่งไว้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ symbol นะ insert symbol นะครับ ตัวที่เป็นรูป symbol รูปจานนะครับ จะอยู่ที่ ฟอนต์ของ Wedding นะครับ Wedding นี่ครับ ก็กด insert แล้วก็ไปเลือกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะทำการกำหนดตัวอักษรเป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีการ เว้นระยะห่างนะครับ advanced spacing by สิบ นะครับ โอเคเนาะ จากนั้นก็จะมีการ enter ลงมานะครับ enter ลงมา แล้วก็เราจะทำการแบ่งคอลัมน์นะครับ ก็ให้ทำการคุม ส่วนที่ต้องการจะแบ่งนะครับ จากนั้นไปที่ layout column นะครับ more column preset เลือก two นะครับ line tween tick two นะครับ กดโอเค เดี๋ยวใหม่นะ คุมไม่ครบนะฮะ column more column preset two line tween tick two โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอเอาพายออกนะฮะจะได้ไม่งง ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็จะทำการ enter ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter นี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะทำการนะครับใส่ ตัวหนานะครับ ยี่สิบ ตัวหนา ยี่สิบ นะครับ Enter ไปนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการตั้งแท็บนะครับ ก็ คุมนะครับ กดชิปซ้ายชิปแล้วก็ลูกศรทางซ้ายนะให้มันพอดีกับข้อความ เราจะเห็นว่านะครับแป้งเนี่ย นะครับ แป้งเนี่ยจะอยู่ประมาณผอพึ่งนะครับ ผอพึ่งก็ประมาณหนึ่งนะครับไปที่ พารากราฟ แท็บนะครับ หนึ่งนะครับ ชิดซ้าย ส่วน ตัวเลขนะครับเราก็จะประมาณสัก ห้าแล้วกันนะครับ เซต หน่วยก็จะ ระยะห่างประมาณเจ็ดนะ เซต อันนี้มีการกดเดี๋ยวขยับเข้าไปก่อน อ่ะเราก็ทำการกดแท็บนะครับ ถ้ากดแท็บแล้วตัว symbol ตามมาด้วยให้กด undo นะครับ ช้อนชานะครับ สังเกตนะอันนี้ก็คือตอนที่เรากดแท็บเนี่ยไอตัวที่เป็นเศษหนึ่งสองนี่มันอาจจะมีการปรับรูปแบบ ถ้าอยากให้เหมือนตัวอย่างก็คือกด undo กลับหนึ่งครั้งนะครับ อ่ะเห็นไหมแบบนี้ครับก็กด undo กลับ ทำแบบนี้ครับจนจนครบนะครับ ถ้ามันขึ้น ก็กด undo กลับนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือในส่วนแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับคอลัมน์แรก ต่อไปก็คอลัมน์ที่สองนะครับเราจะทำการใส่ ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า numbering นะครับที่เป็นเลขแล้วก็มีวงเล็บนะครับ ก็คุมที่ข้อความที่ต้องการทำนะ จากนั้นก็ไปที่ numbering นะครับไปเลือกแบบนะครับที่เป็นวงเล็บ นะครับ ถ้ามันล้นมานะครับก็ เราจะ enter ตรงนี้หรือจะ enter ตรงนี้ ถ้า enter ตรงนี้คือมันมันจะดัน มันจะดันขึ้นไปนะครับ ตัวคอลัมน์นี้ก็จะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ enter ตรงนี้ลงมานะครับ สังเกตนะครับว่าข้อความตรงนี้ด้านท้ายเนี่ยก็จะเท่ากัน เพราะนั้นให้เราคุม ข้อความแล้วก็จัดเป็น กันหน้ากันหลังนี้ครับมันก็ทำให้ข้อความมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค สุดท้ายก็คือการใส่ ภาพพื้นหลังนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับก็คือเขาเอาภาพมาเป็น ลายน้ำนะครับ ต้อง แก้นิดนึงนะอันนี้ภาพเป็น ลายน้ำนะครับเพราะฉะนั้น ภาพใส่ลายน้ำก็คือไปที่ Design นะครับแล้วก็ watermark นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Custom นะครับ จากนั้นในนี้เราจะเลือกเป็นรูปนะครับ Picture Watermark นะครับแล้วก็เลือกรูป นะครับจากเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีการกำหนดสเกลนะครับว่าเราจะปรับสเกลเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นออโต้ก็ตาม อ่านี่ครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วในใบงานที่เก้านะครับ ก็ลอง ไปทดลองทำกันได้เลยนะครับ ก็ วิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ